สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JIT TV ในคลิปนี้นะ จากคราวที่แล้วก็เคยเอามารีวิวเรื่องของเครื่องเกมตระกูล Famicom ทั้งหมดนะ ซึ่งวิดีโอนี้ผมไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากนะครับเพราะว่า เกมเครื่องนี้เท่าที่รู้กันอยู่ว่าเกมในยุคที่สี่เนี่ย คือคุณผู้ชมใครก็รู้หรือเปล่าว่าเครื่องเกมอันเนี้ยก็ถือว่ามันคือเครื่องเกมอะไรในสมัยนั้นนะแต่ก่อนอื่นก่อนจะ เอามา unbox แกะกล่องแล้วก็มาลองเครื่องลอง test กับเครื่องเกมอะไรนะแต่ก่อนอื่นนะผมก็ขึ้นรูปเอาไว้ผมก็ไม่มีไอ้เครื่องเมกะไดผมมาขึ้นภาพแทนนะคือสมัยนั้นเนี่ย เป็นอีกหนึ่งเครื่องเกมของเซกาแต่คลิปนี้อาจจะแทรกข้อมูลมาอธิบายขยายความเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะ คือว่าบอกปงๆแบบในภาพที่เห็นก็คือไอ้เครื่องเมกะไดเนี่ยแต่ controller อันเนี้ยผมว่า มันไม่ค่อยคุ้นชินนะเพราะว่าขอข้ามไปซึ่งเกมเครื่องนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะซึ่งเหมือนเช่นเคยแบบนั่นแหละนะเพราะว่าผมว่าแกะกล่องอันเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมท่านผู้ชมนะซึ่ง หลายท่านบอกว่าเกมเครื่องนี้เครื่องอะไรนะผมว่าขอบอกใบ้นิดนึงเดี๋ยวป้อง ป้องอันนี้ป้องขอ ออกก่อนนิดนึงนะมันคืออะไรนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันมันคืออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวจะรอแปลว่าคนรุ่นหลังเนี่ยใครก็ดูอยู่แปลอาจจะสังเกตได้ว่ามันราคาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แพ็คของมาอย่างดี <laughs> นะ ซึ่ง คลิปนี้แปลป้องขอ อันเนี้ยป้องอนุญาตให้แกะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะมันคือเครื่อง Super Famicom นะเครื่องนี้ นะเพราะว่าสภาพเครื่องอันนี้ด้วยความเคารพมัน มันค่อนข้างเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะเพราะว่าสภาพเนี่ยออกเหลืองๆนิดนึงนะเพราะว่าน้องๆหลายๆท่านเนี่ยคงก็ จะเอาเครื่องเกมในสมัยก่อนแต่ขออภัยที่คลิปนี้อาจจะไม่มีตลับเกมเนี่ยแต่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอามา เอามาไลฟ์สดใน YouTube Channel นี้นะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า Super Famicom มาจากผลงานชิ้นเอกของค่าย Nintendo นะ ค่าย Nintendo ก็เมื่อก่อนถามว่าทำเกมออกมาเนี่ยพอออกวางจำหน่ายอะผมผมว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวไปเยอะนะเอามารีวิว คร่าวๆไว้ก่อนนะอันนี้เรื่องโลโก้นี่ เห็นไหม เนี่ยแหละมันไอเรื่องโลโก้มันไม่รู้โฟกัสมันเห็นชัดหรือเปล่าไหมท่านผู้ชม โอ้โห ชัดเจนนะเนี่ยแหละไอเรื่องของ ไอ ที่เสียบสล็อตแบบแฟลชมันพังไปแล้วนะ ที่เสียบไอพวกประกับเกมมันค่อนข้าง มันก็ปรับเปลี่ยนพอเทียบเท่ากับไอพวกเครื่อง Famicom ปกติเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะ นั่นแหละนะ คือว่าเกมเครื่องเนี้ยของเครื่อง Famicom ปกติท่านใครดูไม่ทันใครก็พลาดรับชมก็อย่าลืมกดเข้ามาค้นหาว่า Family Computer ได้เลยนะ ใครก็พลาดรับชมอันนี้เรื่องของเทียบเท่าแล้วก็มิติของไอ้ Famicom เครื่องหนึ่งของอันเนี้ยเกมเนี้ยเครื่องนี้คือถ้าเดาไม่ผิดจะเป็นสมัยยุคยุคที่สามเนี่ยเห็นไหมนะโอเคกลับมาเรื่องของ Super Famicom กันต่อนะ ข้างหน้าเนี่ยจะมีช่องเสียบ controller อยู่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปคือไฟสถานะนะ ไฟสถานะเขาก็มีผิดไปเครื่องไอ้ Family เนี่ย อย่างที่ผมกล่าวมาอันเมื่อกี้คือไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟสถานะ เพราะว่าเกมเครื่องเนี้ยนะไอ้ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ไอ้ข้างหลังก็จะมีระบบ เอ วี นะ อันนี้ระบบ อาร์ เอฟ แล้วก็อันเนี้ย อันนี้ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะ ช่องเสียบ ดี ซี ประมาณนี้งานดีนะ แต่คลิปนี้ต้องขออภัยที่ผมไม่มีตลับเกม <laughs> นะ ผมต้องขอกราบประทานอภัยที่ผมไม่มีตลับเกมมาแถม ถ้ามีแถมเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาอัดคลิปเป็นคอนเทนต์นะ เราเรื่องไลฟ์สดในเครื่อง Super Famicom คือเกม Speed Fighter เนี่ยภาคสองก็ได้นะ ซึ่งอยากดูก็รอรับชมเร็วๆนี้นะ อันนี้อาจจะมีรอยหรือเปล่าเออ ไม่มีรอยนี่ป้องขออภัยมันนึกว่ามีรอยนะ อันเนี้ยคือ eject นะ คุณผู้ชมก็รู้ว่ามีปุ่ม eject เนี่ยมันใช้ใช้กดนะ ใช้กดนะ มันเทียบเท่ากับไอ้เครื่องเนี้ย ดูเห็นไหม ขนาดผมมาอัดคลิปอยู่เนี่ย ดูเทียบเท่าไอ้พวก eject เนี่ยมันก็ต่างกันแค่รูปร่างของดีไซน์นะ มันจะมีระบบไอ้อะไรอะมันก็แค่รูปแบบนี้มันไม่มีตลับเกมต้องขออภัยนะ นี่เห็นไหมมันมี eject มันมีคันโยกนะ คันโยกของเขาก็มีนะสมัยนั้น เพราะว่าไอ้ Super Famicom เนี่ย ราคาในประเทศไทยสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าแพงนะ ไม่ค่อยแพงจนโอเวอร์ คือสมัยนั้นนะเครื่องก็หมื่นกว่าบาทนะ ผมว่าคิดไม่ผิดเนี่ย ผมว่าคิดไม่ผิดคือบอกขอบอกปงๆว่าสมัยนั้นเนี่ยเครื่องหมื่นกว่าบาทนะ เอาเรื่องของไอ้ตัวเครื่อง Super Famicom กันชัดๆนะฮะ อาจจะพูดถึงเรื่องของจอยเกมนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ นี่คือจอยเกมไม่ก็ controller เห็นไหมเนี่ยแหละ ดูอัปเกรดนะ แต่ว่าเพิ่มพิเศษคือ Shoulder Button แต่ไม่มี แอล ทู อาร์ ทู มันไม่มีนะ แค่กดปุ่มอันเนี้ย แอล อาร์ นะ คือกดปุ่ม แอล อาร์ อันเนี้ย D-pad นี่เห็นไหมรูปทรงจะเป็นแบบแบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยอันเนี้ยเสียกสปาร์ตเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวป้องขอซูม ซูมใกล้ๆนิดหนึ่งนะเห็นไหมผมว่าสายตาไม่ดีผมว่าชอบเล่นเกมแปดบิตขนาดนี้ไอเล่น เพย์ สอง ขนาดนี้ดูเดี๋ยวค่อยมาเทียบเท่ากับจอย เพย์ สอง ให้ดูนะนี่แหละ คือปุ่มกดเนี่ยอัปเกรดเป็น A กับ B เนี่ย A กับ B ธรรมดาแล้วบวกใส่เป็น X Y นะ ดูจอยเกมดูเทียบเท่ากับจอย Famicom ปกติเนี่ย เห็นไหมดูเทียบเท่ากับจอย Famicom ปกติดี เดี๋ยวป้อง ขยายความนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่ผมมากล่าวไว้คือ เกมเครื่องนี้ผมว่าแฟนพันธุ์แท้นะผมว่าแฟนพันธุ์แท้เกมคอนโซลอย่างนี้แหละผมว่าชอบนะ หลายท่านนะถ้าท่านผู้ชมใครก็ดูอยู่โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าเนี่ยใครก็มี เก็บสะสมนะบางท่านอยากได้เพื่อป้องกันเอาไว้เล่น คลายเครียดในช่วงโควิด สิบเก้า นะแล้วก็หลายท่าน นะหลายท่านก็อยากได้เพื่อป้องกันสะสมก็ได้ส่วนผมเองก็เป็นอยากได้เฉพาะงาน ไลฟ์สดใน เฉพาะใน YouTube Channel แล้วก็ Facebook ก็บัญชีเฟซใหม่อันนี้ข้ามไปแล้วก็ปิ๊กปอกจะเป็นยังไงก็ต้องรอรับชมเร็วๆนี้นะห้ามพลาดนะ ก็จะเป็นยังไงโอเคมาเข้าเรื่องพูดถึงจอยเกมข้างบนเนี่ย ผมว่าได้แกะกล่องวันเดียวผมว่าเทียบเท่าระหว่างอันนี้ นี่ Super Famicom จอยอันเนี้ยคือรูปทรงแบบไอ้ หุ้มกระดูกเนี่ย เหมือนรูปทรงหุ้มหุ้มกระดูกอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ อันนี้เทียบเท่ากับจอย Nintendo ปกติ นะแค่ A กับ B ธรรมดาธรรมดานะ ผมว่าใครก็เดาไม่ผิดเนี่ยเป็น A กับ B ธรรมดาทำเครื่องเกม Famicom ของผมเนี่ยแทบจะทำคลิปหลายคอนเทนต์เพียบเลยมีเกมปังๆนานาที่เคย จะดูนะอันนี้ A กับ B เนี่ย A B ธรรมดานะแล้วก็เทียบเท่ากับจอยเกมของ ไอ้ Famicom Turbo เลื่อนนะดูเทียบเท่ากับไอ้รุ่นนี้ นะ เอาเดิมๆนะข้างล่างก็จะเป็นจอยเทอร์โบเลื่อนท่านใครก็ดูไม่ทันก็กดเข้าไป ย้อนวิดีโอได้เลยนะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นผมว่าชอบนะทุกวันนี้ก็กลายเป็นงานสะสม นะชิ้นสะสมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เทียบเท่ากับจอยเกมของ Family เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ให้ดูนะ นี่เห็นไหม คือจอยเกมอันไหนบ้างกับอันไหนบ้าง นะท่านใครก็ดูอยู่นะในคลิปนี้คือ สำหรับในวิดีโอนี้แปะป้องขออภัยที่ไม่มี ไอ้แมนนวลไม่มีคู่มือนะแต่อีกอันนึงคือไม่มีงานกล่องเดี๋ยวผมมาขึ้นภาพแทนนะคือจะเป็นแบบงานกล่องเนี่ยถ้าสภาพดีๆเนี่ยมันราคา ผมว่าคาดการเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะมันบางเครื่องก็ประมาณประมาณพันห้าพันเจ็ดพันเก้านะบางเครื่องก็สองสามพันกว่าบาทไอ้ทำนองนี้นะผมก็ขึ้นรูปแทนนะเพราะว่าได้ของวันเดียวแบบด้านไม่มีกล่องนะ <laughs> ขออภัยด้วยที่คลิปนี้อาจจะไม่มีกล่องนะ แล้วก็ คลิปนี้ก็เอามารีวิวคร่าวๆไว้ก่อนไม่ใช่ลองไม่ได้เอามาลอง ใช้นะเพียงแค่แกะกล่องรีวิวเท่านั้นแต่ขาดตลับเกมโอ้โห น่าเสียดายและต้องขอประทานโทษด้วยนะ คือคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะก็ท่านใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้นะขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เร็วๆนี้จะเป็นไลฟ์สดในเครื่อง Super Famicom จะเป็นยังไงไม่รู้คือ เกมอะไรนะเดี๋ยวเอาไว้รอรับชมเร็วๆนี้ก็ห้ามพลาดนะ ซึ่งคลิปนี้ป้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ